สวัสดีครับ วันนี้ nontok อยู่ที่ส่อง ไอ ดีชาวบ้านนะครับ อี พี ที่สองร้อยสามสิบสามแล้วนะครับ ก็คืนนี้มาดึกเลย เกือบจะเที่ยงคืนแล้ว ดู request เขาแป๊บนึงนะครับ เขาบอกว่า พลังบวกสิ่งที่ต้องทำต่อว่าควรทำอะไรบ้าง ยัดพลังตรงไหนดีสุดครับ อ่า เดี๋ยวไล่ดูก่อนเนาะ ไอ ดี นี้ วี ไอ พี สิบ วี ไอ พี ค่อนข้างสูงเนาะ เป็น ไอ ดี เริ่มต้นนะครับ วี ไอ พี สูงอันดับแรกเลยเราก็ต้องดูชุดก่อนเนาะ อ่า อันนี้ยังไม่ได้ซื้อนะครับ อันนี้อันดับแรกเลยคือต้องซื้อชุดนี้นะครับ เพื่อจะได้ถึกขึ้นนะครับ แล้วก็ชุดไหนที่ซื้อได้ซื้อทุกชุดนะครับ ทุกชุดที่ซื้อได้ ซื้อให้หมดเลยนะ ด่วนเลยก็คือชุดนี้ เอาชุดนี้มาก่อนนะครับ เพิ่มผลเด้งเลือด เราจะได้ถึกขึ้นอีกหน่อยเนาะ อันนี้ ไอ ดี เริ่มต้นก็อาจจะดูเยอะหน่อยนะ เดี๋ยวดูทีมเขาก่อน ยูโนบีโฮโอ ยูโน อ่า ยังไม่ได้อ่าน อ่า สายเดียวอย่างเงี้ยโอเคนะ ทำสายเดียวพอนะ ไม่ต้องไปทำสองสายนะครับ เอาแค่สายเดียวโดดๆพอ เดี๋ยวเวลาถอดแล้วมันจะได้ไม่ยุ่งยากนะครับ ส่วนบี้ บี้ใส่เขี้ยว speed นะครับ เขี้ยว speed อันนี้ นี่นะ ใส่เขี้ยว speed ให้บี้ ส่วนโฮโอ โฮโอ อันนี้น่าจะเอาใส่ buff เฉยๆใช่ไหมใส่ไปท่อนฟืนหรือปลอกคอเนี่ยนะครับ โฮโอนะ ส่วนไอสิงโตเนี่ยนะ สิงโตใส่เป็นไอ้นี่ได้ ใส่เป็นไอกระป๋องไอเนี่ยได้ เพราะมันเพิ่ม skill ธาตุพลังจิตธาตุเหล็กใช่ป่ะ อันนี้มันจะเป็น skill พลังจิตกับเหล็กใช่ไหมอ่ะ ก็จะมีหินอันเดียวเนาะ แต่ skill หินเนี่ยน่าจะไม่ค่อยได้ออก น่าจะออกไปที่ skill เหล็กซะมากกว่านะครับ แต่ ulti ulti แรงเวอร์เลยนะ ไอสิงโตตัวเนี้ยนะ แล้วก็เซเลบี้ เซเลบี้ถ้าจะทำนะ ใส่เคียว speed แล้วก็ดิส skill ดิส skill เน้นๆเลยก็คือดิส speed เวลสี่ แล้วก็ดิสรวบรวม เพื่อเอาไปใช้ลงวุ่นวายนะครับ จำเป็นเลยดิสรวบรวมกับดิส speed เวลสี่นะครับ แต่ใช้ดีหน่อยก็คือใส่ประดับเซต เพิ่มโกรธนะครับ เพื่อเอาไว้ลงวุ่นวายอย่างเดียวเลย <coughs> สเนปปี้เนี่ยผมไม่อยากจะให้ปั้นเยอะนะ จริงๆ ถ้าไม่ได้ใช้ลงวุ่นวายนะ ไม่ได้อยากให้ปั้นเยอะ อยากให้ปั้นตัวอื่นจะดีกว่า ใช้เป็นตัวดูดตีนได้ดีกว่านะครับที่บี้ บี้มันบาง ถ้าเกิดว่าเรากางโล่ไม่ทันอย่างเงี้ยใช่ป่ะ มันไม่ได้อัติ มันก็จะมีแค่โล่ของมันตัวเดียว ตัวเพื่อนนะไม่ได้ มันก็จะเป็นเป้านิ่ง ใส่ตัวดูดตีนที่ดีกว่าครับ อย่างสมมติเราใส่ในดูดตีนไว้ใช่ป่ะ แล้วเราเอาใส่บัฟโอโอ ให้มันอมตะ พอมันอมตะแล้วมันก็จะดูดตีนอยู่งั้นใช่ไหมให้สปีดมันช้าเข้าไว้ นั่นแหละครับ คือทางออก ส่วนยูโน ยูโนอย่างที่บอกว่าอัดสายเดียวนะครับ ส่วนคุณสมบัติ คุณสมบัติ อ่าอัดสายไหน ใช้คุณสมบัติสายนั้นนะครับ รีสปีดกันเดียวเลยเนาะ แล้วสร้อยน้ำเนี่ยโอเคแล้ว นะครับเน้นไปที่ damage นะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปใช้วะฟาร์มวุ่นวายกับบอสโลกด้วยเนาะ แล้วก็โฮ อันนี้เวลหกสิบกว่าเนาะ อ๋อที่ใส่เน้น speed เพราะยังดีอันนี้ไม่ติด ก็ลองถึงรียูนะครับ สี่พัน แล้วค่อยมารี ตามสูตรผมเลยนะ สี่พัน กว่าๆแล้วค่อยมารี ก็น่าจะมีประมาณนี้นะทีม ส่วนทีมสองทีมสาม ก็ปล่อยมันไปก่อน แค่ใส่ตัวให้มันครบ อัดแค่สามตัวแรกพอนะครับ ตีบวกแค่สามตัวพอ เนาะ ไม่ต้องไปตีบวกหลายตัว แบบเนี้ย <laughs> ไม่ต้องไปตีบวกหลายตัวนะครับ เอาแค่สามตัวแรก เพราะ ไอ ดี ต้นเกมอย่างเงี้ย เน้นแค่สามตัว เพราะยังไม่ค่อยไปเก่งกันนอกเซิร์ฟ เก่งกันในเซิร์ฟก่อนนะครับ แล้วก็ไปซื้อพวก ที่มันอัพ อ่า อย่างพวกของในฟาร์มอะไรพวกเนี้ย พลังตัวอื่นจะเพิ่มไปเอง เราไม่ต้องไปตีบวกใส่ตัวอื่นนะ แล้วก็มาทำพวกเส้นทางฝึกฝนอะไรพวกเนี้ย พลังมันเพิ่มทุกตัวอยู่แล้วไง ไหนละ อ่ะ อันนี้ อ่า เดี๋ยวมาทำอีกตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็ไอ เทคโนกับ อันนี้ อ่ะ อันนี้ทำแค่ปลด ปลดให้พอได้กวาดล้างได้ก็พอนะครับตรงนี้ แล้วก็ค่อยมาล้าง อ่าหรือล้างได้แล้วก็ล้างไปให้สุดเลยนะครับ แต่จริงๆอ่ะ ที่ผมทำนะก็คือว่าจะปลดไอ้พวกนี้ก่อน ให้มันครบก่อนให้มันกวาดล้าง มันจะได้ไอ้นี่ได้เยอะๆไง เอากวาดล้างได้ทุกยิมใช่ป่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาล้างทีเดียวทีละยิมทีละยิม แต่แบบนี้มันก็ได้แหละ ไม่ขี้เหร่ อันนี้ วี สิบ แล้วปลดอันนี้ได้อีกอันหนึ่งนะครับ แล้วเราจะได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนด่านสำรวจอันนี้มีลูเกียแล้วใช่ไหม อ่านี่ถึงด่านลูเกียแล้วด่าน ยูโนอาจจะผ่านยากไปนิดนึงก็ยังไม่ต้องรอสักสิบ รอสักล้านห้าล้านหกแล้วค่อยมาเล่นให้มันจบนะครับตอนนี้เน้นไปที่ลูเกียก็คือช่วงแรกเนี่ยกวาดล้างอย่างเดียวพอ ไม่ต้องไป อะไรมันมาก นะครับรอพลังถึงล้านห้า เราค่อยไปเล่นด่านสำรวจให้จบนะครับ อย่างสมมติว่าอ่าลูเกียเราไม่ถึงล้านห้าใช่ปะแต่ตัวพวกนี้มีถึงล้านห้า แต่ทีเนี้ยเราต้องดูนะไอ้ล้านห้าเนี่ยมันมาจาก status หรือว่ามาจากประดับหรือว่ามาจากรี skill นะครับต้องดูตรงนี้ด้วยนะ เพราะล้านห้าเนี่ยมันคือต้องเป็น status นะครับ status ล้านห้าก็ถ่ายมาให้ลูเกียแล้วก็ไปเล่นปิดจบได้เลยนะครับ ถึงว่าให้ทำแค่สามตัวพอแล้วเราค่อยถ่ายถ่ายสลับเอา นะครับ อย่างสมมุติว่าอ่าบีเราได้ล้านห้าแล้วใช่ปะเราก็ถ่ายมาลงลูเกีย นะครับ แล้วก็พอเล่นด่านสำรวจจบแล้วก็ค่อยถ่ายกลับไปให้บีประมาณนี้นะก็เล่นถ่ายสลับนะครับ ตามทันไหมเนี่ยไปไวเกินไปไหม ถ้าตามไม่ทันดูย้อนนะครับผม แล้วก็ประดับ อันนี้เนื่องจากเรา V สูงอยู่แล้วใช่ป่ะ เราก็ตีบวก จากประดับขาวเลยนะครับ ส่วนทองดำเราก็ทยอยสะสมเอาไม่ต้องไปตีบวกจากสีส้มแบบนี้นะ ไม่ต้องไปตีบวก แต่นี้ก็คือจะทำสามออฟใช่ปะล่ะ อันนี้เข้าใจได้อยู่ ก็ถึงต้องตีบวกอย่างนี้ แต่นี้ตีบวกจากประดับขาวมันจะใช้กล่องน้อยกว่า ก็เราค่อยไปรี status เอา ส่วนไอ้สามออฟเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ค่อยทำทีหลัง เพราะยังไงตอนนี้คือเราหลักๆเลยอะ ต้องทำให้มันครบเซตให้ได้ก่อน นะครับแล้วเราค่อยมาเลือกออฟทีหลัง อันดับแรกเลยคือต้องให้มันครบเซตก่อน มันถึงจะไปไวนะครับ มันถึงจะดีที่สุดนะ ใช้พลัง ไอ้กิจใช้เงิน โอ้ได้ใช้เต็มแม็กเลยนะ ชิปก็หมดแล้ว เดี๋ยวมันจะต้องเก็บชิปไปขึ้นมาร์กับรี skill นะครับสำหรับโอโอ ต้องหมดอีกเยอะ ส่วนพลังงานพลังงานใช้ สำหรับตีบวกไปก่อนนะครับ ถ้าด่านเราเริ่มตันแล้วนะ อ่าเดี๋ยวถ้าด่านเริ่มตันเรามาตีบวกจริงตอนนี้ตีบวกน้อยไปเลยซ้ำ เลขหกสิบมันน่าจะบวกได้สักสามสิบ สามสิบสักตัวหนึ่งแล้วอะที่เหลือก็เป็นยี่สิบยี่สิบห้าอะไรประมาณนี้นะ ด่านไม่ตีบวกก็จะเป็นด่านนี้ นี่ครับแต่เป็นด่านนี้นี่ อันนี้ใบตีบวกนะครับ ใช้เยอะใช้เยอะใบตีบวก ถล่มถมเข้าไปเลย อ่ะอันนี้ก็ทยอยไปนะ ก็หาจับตัวตัวธรรมดามาย่อยก็ได้ครับ ตัวจากเขตต่ำอ่ะ มันจะง่ายกว่า เดี๋ยวถ้าได้ตัวเทพมาเราค่อยมาปลดตรงนี้ นี่ตรงนี้ใช้ห้าร้อยเพชรนะ เห็นไหม วี เจ็ด ปลดล็อกได้ อย่าไปปลดสอง สองพันเพชรนะ อันนี้ถูกกว่านะครับห้าร้อยเพชร อันนี้ V เราสูงอยู่แล้ว แล้วก็ของในฟาร์ม อันนี้ดีหน่อยนะ ไม่ค่อยมียูเนียนนะ <laughs> ตัวตายยังทำไม่ได้เวลไม่ถึงแปดสิบ ตรงนี้ทองมันน่าจะเริ่มขาดมือแล้วนะ เอาช่วงเวลหกสิบเจ็ดสิบเนี้ย ทองมันจะขาดมือเพราะงั้นทองอย่าเพิ่งไปใช้อะไรเยอะแยะนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ทองขาด อ่า อันนี้ยังไม่ได้ซื้อเลย ไอที่เพิ่ม speed ไอที่ใช้ทองซื้อของในฟาร์มอ่ะ ยังไม่ต้องซื้อนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะต้องใช้เยอะ รอเราปลดไอ้นี่ได้ก่อน ยิมข้ามเซิร์ฟ ถ้าเราค่อยมาทยอยซื้อนะครับ อ๋อตรงนี้ทองส่วนใหญ่มันจะไปอยู่ที่ up skill ตีบวก พรสวรรค์ แล้วก็ ดาวปรารถนานะครับ มันจะใช้ทองค่อนข้างเยอะ ช่วงนี้ทองมันจะขาดเดี๋ยวว่าเจ็ดสิบแล้วต้องรอ เปิดยิมข้ามเซิร์ฟก่อนแหละ มันถึงจะหาทองง่าย อันนี้ก็เข้าใจแล้วว่าหาคนแบกยาก แต่ก็เล่นดีนะ โอเคนะ ขยันดี อ่ะเซิร์ฟเก้าร้อยกว่าๆเนี่ยมันจะรวมอยู่กับพวกเซิร์ฟหนึ่งถึงสิบหกนะครับ อันนี้พวกเซิร์ฟ เก้าร้อยหนึ่ง เก้าร้อยสอง เก้าร้อยสาม อะไรพวกเนี้ยเขาก็เริ่มแบกกันได้แล้วแหละ แบกถึงด่านสุดท้ายนะ บางคนแบกมันก็ ไม่น่าจะมีปัญหาสักเท่าไหร่ หรือว่าเราจะสุ่มไปเจอเขาหรือเปล่าเท่านั้นแหละ ต้องรีบลงหน่อยนะครับ มันถึงจะ ได้ครบทุกด่าน อ่านี่กำลังจะมาเจาะ speed ใช่ไหม ดิ่งมาเลยถูกต้องถูกต้อง แล้วก็ speed สองอันนี้นะครับ จริงอยากให้ up speed อันนี้ก่อนนะไอ้ที่เป็นตัวเลขเนี่ยนะ เพราะช่วงต้นเกมมันเป็นตัวเลขมันจะได้เยอะกว่าที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้เอาไว้ที่หลัง up ตรงนี้ให้เต็มก่อน นะนะ ไอ้ที่เป็นตัวเลขมันจะได้เยอะกว่าได้คุ้มกว่านะครับ สำหรับต้นเกมนะ สำหรับไอ้ที่เป็นเปอร์เซ็นต์น่ะ ช่วง late game มันถึงจะเยอะกว่านะครับ ช่วงต้นเกมกับกลางเกมเนี้ยใช้เป็นตัวเลขดีกว่า นะครับ พวกประดับนี่ก็เหมือนกัน status ประดับใช้เป็นตัวเลขอ่ะจะได้เยอะกว่านะครับ เนี่ยจะเป็นตัวเลขอย่างเงี้ยมันจะได้เยอะกว่า แต่นี่มีชิ้นเดียวเนาะ เซตหนึ่งจริงๆไม่อยากให้ตีบวกนะ เพราะเดี๋ยวพอไปถึงกลางเกมก็ต้องไล่ถอดทิ้งออกเนาะ แล้วก็ไปเริ่มทำเป็นอะไรของบัวแดง นะครับ เซตหนึ่งไม่ก็อยากให้ตีบวก อยากให้ไปทำไอ้พวกนี้มาเลย หาไอ้ที่เป็นรถเวลอะนะครับ หาที่เป็นรถเวลมาเนี่ยอย่างเงี้ย ลบสิบสาม มันก็จะเป็นเท่าไหร่อ่ะ จากเก้าสิบห้าลบสิบสามก็เหลือแปดสิบสองใช่ไหม อ่าหาพวกรถเวลพวกนี้มาทำ นะครับ แล้วเราค่อยเร่งเวลไปให้ถึง แต่มันก็หายากแหละ เข้าใจแหละรถเวล รถเวลเหมือนผมจะเคยเห็นที่สีม่วงด้วยนะ แต่สีทองอะมีแน่ๆ แต่สีม่วงผมไม่แน่ใจ เหมือนจะเคยเห็นแวบๆอยู่นะ อันนี้ก็คือที่ขาดแน่ๆเลยนะ ขาดของในฟาร์มกับชุดนะครับ ที่ขาดแน่ๆเลยนะ แล้วก็ประดับ แต่ประดับก็ยัง ถามว่าน่าเกลียดไหม ไม่น่าเกลียดนะ ผมว่านะ ผมเล่น วี ศูนย์ ก็ประมาณนี้แหละ ประดับไม่ค่อยเน้นสักเท่าไหร่ อันนี้ไม่ได้ซื้อสักชุดเลย นะ มีแต่เรื่องใช้เพชร นะ ก็ตรงนี้เน้นไอ้ที่เป็นค่า status พวกนี้ก่อนนะครับ เนี่ยนะ ที่เป็นค่า status ตรงนี้ ซื้อทุกชุดที่มี ซื้อทุกชิ้นที่มีในฟาร์มนะครับ ส่วนชุดแฟชั่น ผู้จัดการฟาร์มนะ มันจะมี status เนี่ย มันมีผลถึงข้างนอกฟาร์มนะครับ แต่ชุดเนี่ยมันเอาไปใส่นอกฟาร์มไม่ได้ ต่างกับชุดแฟชั่นธรรมดาแค่ตรงนี้ คือเอาไปใส่นอกฟาร์มไม่ได้ แล้วเขากลัวลิขสิทธิ์แหละมั้ง มันก็ถึงไม่ให้ออกไปนอกฟาร์ม <laughs> คิดว่านะ แล้วก็ ตามทันไหมเนี่ย มันจะไปเร็วไปไหม ไปยูเนียนแล้วนะ อ๋อเที่ยงคืนแล้ว แป๊บเดียว อ่าแม่เพชรจะไม่พอตรงนี้ อ๋อ อันนี้มันบั๊ก บั๊กอยู่ เออ มันบั๊กอยู่ เออเซิร์ฟตั้งแต่เซิร์ฟเก้าสามสามขึ้นไปอ่ะ ยูเนียนตรงเนี้ยมันบั๊ก แล้วเขาว่ามันมีคนใช้โปร ใช้โปรแฮกเวล ระบบมันก็เลยตัด มันก็เลยเป็นแบบนี้ไปนะครับ อันนี้ก็ตีไม่ได้นะ แต่ช่วงต้นเกมมันยังตีไม่ตายอยู่แล้วแหละ ตกปลาก็น่าจะยังซื้อไม่ได้ เพราะทองมันต้องใช้ใช่ป่ะล่ะ ทองต้องใช้เยอะ ก็เดี๋ยวรอเปิดยิมข้ามเซิร์ฟก่อนนะครับ ผมถึงว่าให้ไปเน้นพวกอัด ของในฟาร์มอะไรพวกเนี้ย ให้มันเพิ่มพลังทุกตัวที่เรามีอ่ะ นะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปเปลืองของอัด บางทีตัวเวลหนึ่งอ่ะ อาจจะได้ถึงตัวละล้านเลยนะ อย่างที่พวกมหาเทพก็ทำกันอ่ะ ตัวเวลหนึ่งจับมาใหม่เงี้ย ตัวเจ็ดพันล้านตัวละสิบล้านก็มีมั้ง แต่อย่างน้อยตัวหนึ่งก็หลายล้านอยู่แหละ เซตเวลหนึ่งอะนะ เพราะเขาอัพพวกของในฟาร์มพวกอะไรพวกนี้แหละ นะครับ ก็คือแทบไม่ต้องทำอะไรเลย จับมาปุ๊บก็ลงข้ามเซิร์ฟได้เลย นะครับ เน้นเน้นพวกนั้น ส่วนเมาส์ เลเวลสามสิบสองนะ ก็ทองเหลือแล้วก็มาอัพนะครับ ไม่ต้องใช้เพชรแล้ว เอาเท่านี้พอแล้ว นะครับ แล้วก็ สมุดสมุดมีห้าร้อยมียูโนแล้วเนาะ สมุดห้าร้อยเอาไว้ทำอะไรดี ก็ต้องเอาไว้ขึ้นมาร์ทแหละทีนี้เราก็ดูว่าจะขึ้นมาร์ทตัวไหน มันจะมี ที่ใช้สมุดแลกประดับ ด้วยนะครับ ก็ตรงนั้น เก็บไปแลกก็ได้ เก็บไปแลกประดับเซตเวลหนึ่งก็ได้ แต่ไม่ค่อยแนะนำนะครับ แต่ถ้ารีก็แลกมาใช้ก็ได้นะ ไม่ได้ผิดกติกาให้มันครบเซตไปก่อน ให้มันพอมีครบเซตก่อน อย่างน้อยให้มีสักเซตหนึ่งอะ ให้มันครบเซต ไว้ แต่ใน V มันเกินห้าแล้วมันก็ status ก็ไม่น่ามีปัญหา มันใช้ เพชรรีได้ไง หลักๆเลยตอนนี้ก็คือมันจะต้องมีเพชร นะครับ เพราะมีแต่เรื่องใช้เพชรทั้งนั้นเลย ดังนั้นเพชรอย่าไปใช้สุรุ่ยสุร่ายนะครับ ไอ้ใช้วันละสองร้อยสามร้อยเนี่ยอย่าไปใช้ พยายามใช้ให้มันเป็นก้อน เพื่อที่จะได้รับรางวัลจากใช้เพชรด้วยนะครับ พยายามใช้ให้มันเป็นก้อน ใช้ที่สี่พันหกพันหรือหมื่นหนึ่งก็ว่าไป แต่ไปใช้วันละสองร้อยสามร้อยเจ็ดร้อยอะไรเงี้ย อย่าไปใช้นะครับ ไม่คุ้ม ตา อันนี้เหมือนจะอัตตาอะไรไม่วะ ตาฮิวกับ ตาฮิววันเดียวเนาะ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ ทีนี้แต่ก็ใช้เพชรอีกแหละใช่ไหม แล้วมันจะใช้ทองค่อนข้างเยอะนะผมห่วงห่วงตรงทองนี่แหละ ที่ห่วงที่สุดคือทองทองนะ มันจะไม่พอใช้ช่วงเวลนี้แหละ ก็เวลา up skill อะ up แค่ตัวหลักสามตัวก่อนนะครับ แล้วที่เหลือค่อยว่ากัน ที่เหลือค่อยว่ากันทีหลัง เน้นตัวหลักให้สามตัวก่อน เพราะเดี๋ยวทองมันต้องใช้เยอะ ตัวอื่นก็ก็ก็แกกไป แล้วเดี๋ยวค่อยมา up ทีหลังตอนที่เราเปิดยิมข้ามเซิร์ฟได้แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ที่ น้อยเลยก็คือตีบวกตีบวกน้อย ยังไม่ถึงยี่สิบเลย เนี่ย ตรงนี้ก็ยังไม่ถึงยี่สิบห้าเลย ก็ต้องกลับมาตีบวกก่อนนะครับ ไอ้ผจญภัยไปถึงไหนแล้ว อ่า อันนี้ก็ต้องเที่ยวลงมานะครับ จะได้มันเพิ่ม status พื้นฐานเลยนะครับ เป็นตัวหลักที่ว่าเอาไว้คูณกับพวกประดับพวกอะไรพวกนี้นะ ไอ้ตรงประหยัดประวัติผจญภัยเนี่ยนะ มันเพิ่มน้อยแต่เวลามันคูณทีมันคูณรู้เรื่องนะ ในตรงนี้มันก็ต้องใช้ทองอีกนะ ไม่ใช่เรื่องใช้ทองครับ ก็ตรงนี้เวลาเราจะ ใช้ทองทำตรงนี้นะ เราเน้นที่ไอ้ตัวนี้ก่อนนะ เพราะเดี๋ยวสีทองมันจะหายากใช่ป่ะ เอาไว้ แลกอันนี้อย่างเดียว ส่วนไอ้หินล้างอ่ะยังไม่ต้องใช้ทอง นะครับ รอให้เราอัพตันก่อน เราค่อยมาใช้ทองแลกไอ้หินล้างนะครับ เพราะไอ้หินล้างมันมีโอกาสเสียฟรีไง รีไปแล้วเราไม่ได้ใช้ใช่ป่ะ รีไปแล้ว status มันน้อย มันก็เลยจะเสียของไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่น่าห่วงเลยคือตีบวกกับการใช้เพชรซื้อของในฟาร์มซื้อชุดนะครับสำหรับไอดีนี้ตอนนั้นก็ไม่มีอะไรละ ส่วนทีมทีมจัดไว้สวยแล้วเนี่ย แบบนี้เลย แต่อยากให้ใช้ตัวดูดตีนมากกว่าเนาะ แต่นี้ก็เข้าใจแหละว่าใช้มี่ในลงบอสโลกด้วยใช่ปะล่ะ ก็ลองดูลองดูว่าถ้าใช้ตัวดูดตีนอ่ะ มันจะดีกว่าบี้ไหม นะครับ เพราะอันนี้มันยังมี buff ด้วยใช่ปะล่ะ นั่นก็ใช้ไอ้หมาเหล็กนี่ก็ได้นะครับ ก็เน้นๆทีเดียวก่อนนะครับ ไม่ต้องไปเน้น ทีเดียวเก้าตัวอย่างเงี้ยยังไม่ต้องเน้นแค่สามตัวก่อนนะครับ มันจะได้ประหยัดของมันจะได้โหดเร็วๆนะครับ ครับก็น่าจะมีเท่านี้ครับ ไอ ดี นี้ ไอ ดี เริ่มต้นไม่ได้มีอะไรมากนะครับ อย่างที่บอกว่า ตีบวกน้อย น้อยเกินไป ประดับนะโอเคแล้วไม่ต้องรีบนะครับ แล้วก็ไปอัพพวกที่มันเพิ่มพลังทุกตัวแทน อันนี้ที่น่าห่วงก็คือเพชร อย่างเดียวเลยเน้นๆเลย นะครับ ครับก็ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนตามไม่ทันดูไม่ทันดูย้อนนะครับผมคลิปนี้ก็คงขอจบไปเท่านี้ครับ